มงหน่อมเบ่งหน่อมจับเนียนหน่อเลยทีเรื่องเนี่ยบนมาเจ้ามดเลยนี่มันหาถุงที่มันนั่นนั่นเจาไปแกงชู้เขาเจ้ากินเอาซอยเลยเอาซอยเลยหาพ่อมณักซิทถุงเาพ่อไปนาะแกงกินเลือกขอเลือกทางในก่อนเทางมาโบเห็นบ่แม่ทางมานี่เมนเขาเจ้าขายบ่เห็นนะเห็นเทอรนี่เลยเด่น่ถุงนึงออนนี่เี่นอง กอหอยมูอแกงแล้นนี่มันสองพอดีกินเลยเียนแต่มันออนไลน์จะคมเออเฮ้ยมมีเงินน้อยแไหนมมีเงินน้อยมากสองเลือกเอาเลยพีงนั้นเลือกเทสโมรเปน สิบานได้นองลูกไปขอให้ได้น้อลูมันเด้ลูกแอ่อนก็อ่อน่งสิบพันไปนอนแค่เนาะมันมันกินได้เบินีอ่อนลบเว่าแก่งอ่อนเลมันใหญ่มันใหญ่รมันใหญ่เออ้ากวาด่ลดออก เมื่อวานนี่แสดงเอาไปต่เมื่อวานนี่บ้าเออบ้าเอาเช่านี่นี่มันยังร้อนจนจำมื่อวานนอ่เออนี่แค่น้องเดไปเห็นโบในตอไแเลยเมื่อนี้จะไปบันดงพัมืัอนี้เป็นครีมคันหม่ตลอดเลยไม่ได้ไปเล่นน้ำดนเลยเลยเออไม่ได้ค่อยเช็ดฮาน้องก็เลยบันเทิงเออเป็นวัยชวันบอเออเป่นวัยชวันบอเออเ่าก็บริแทรเล่นน้ำเราเลยโอ้ยเป็นเป็นเะเลเป็นไอเลงเขาบอกเร่องแเป็น ล้างถัวร์รังมอเลยอ๋อล้างสวยล้างมอเบิ่งเลงินนมเบิ่งหนอมจับเมียนนมเลยที่เรื่องนี่ยมันจะเอาเม็ดเลยนี่มันหาถุงที่มันนั่นนั่นเซลไปแกงชูเขาเจ้ากินเอาซอยเลยเอาซอยเอาซอยเชยเลยหาพอมันชักซิปถุงก็พอเฝ้าไปนาะแกงกินโอ้ยเรื่องขอเลื่องทางในก่อนเลยทางมาโบเห็นมอแม่ทางมานี่ยเมนเขาเจ้าขายบ่โบเห็นนะ จะเห็นเทนนี่เลยเออเด็นี่ถุงนึงออนนี่พี่น้องว่าห่าวยิมโอแกงแล้เนี่ยสองพอดีกินเนี่ยเนียนแต่มันอ่อนลายจะคมเออหว่าเออโบมีเงินน้อยโบมีเงินหน่อยบ่างแต่ว่าเลือกเอาเลยในหลงนั้นเลือกเทสต์โปเป็นเฮ้ยเจ้าซ่อมเจ้าซ่อมถุงหนึ่งสองหนึ่งเออมาสองถงเท่าไหร่สองสิบสองสิบพัน เห็นบุเออนีนี่นี่นน้อยนี่เนน้อยตัวก็มีจิเออมาจุกจิกเรื่องไม่ใหะอ่อนอยู่มากันเจ้าได้ไปหน่อยเอาไปหน่อยสะใบพาให้เข่าเนี่ยนะมันอยากมันอยากอยากอหาแล้วจะแก้วอ่ะมันพอดีจุกงว่าเห็นมันมันมันอ่อนอะไรกับมันขมเลยนนี่พอดีเลยพอดีกินเออสองสี่ห้าอยากหยาบได้ทำนี่ Ô mọi người đi đi kín mọi này đi kín mọi người đi kín mọi ngườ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 i kín kín mọi người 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 ก็พอแห้งนะยี่หอนอึอนาาวเนาะแมนไทยมไปชองคนนี่บ่ะอยากจะไปช่องคนนี้องมาดมึงพี่แล้วก็มาไปเช้านี้เออไปเช้าจากมื่อไ้ยืมมาเฮิร์นนี่เออคิดว่าคิดว่ากำลังจะไปใช่อือเราจะคุงเนยอือ เห็นอะไรได้เหลยโมเป็นอยากซื hmm. mm ้อซอยเจ้า hmm. ส mm ิบธงเลยเจ้าไปให้ก hmm. ็เ okay. จ yeah. ้าอะไรเนี hmm. <then. cem. S 3> ่ยให้ได้นมลูกเลยได้นมเลือกซอยนะ่นก่อแม่เลือกอะไรเขาเลือกไอะไรนี่ฮะเขาเลือกบมเป็นเลยคองจอจากธงนะไปธงเดีวเออเอาไม่เอาจิตใจแฮ่เอาไม่แม่ตู้ไม่เอาแล้วไม่เอาจิตใจอยากเอาส้อยดิงอะไรนี่อ๋อเดี๋ยวตรงนี้จ้ะ อ่อนแล้วลาอ่อนเลือกมักตวแกรบพอดีแล้วเจ้าเลือกเอาซ้ำทงได้ไหมเด้อ๋ยวเขาใจ่ายให้เจ้าจ่ายเล่ตอนนี้ยังจ่ายแล้วเออเอาเอาอีกสองทงก็ไเลยพอดีเป็นแซนซ้เด้อเออสามนะโอ้เกือบเบิดเลยได้ใองจืาอเลพอดีเลยใหญ่มาเลือ่พอดีเบดเลยได้จะ่งกันนี้พี่อ2อสองใไวะสี่หกห้เจดทงจื้องนงไะ ชิดสมธงกิามด้วเบิกสธงแล้วงจองทองจะ้ากรได้ธงเลยไเจ็ธงเอกเลยแปดจ้นั่นเขาเวใหรางกอดอันนี้ใหญ่ยล้านใหญ่กอง้ีเลยออ่ยรออ้นีเสิ คงเฮาได้แล้วสิบกงนี่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็าเข้าใจแล้วอว่า,าเ้นสามบอ,อจะเลือเอาแม่ของจ้านะามงนะคนเนง,นง,นง,นงเฮาได้สิบงนึงามงนะเข้าใจให้เจ้านี่เหนนะอ้องกัื้อผกระ,กจะเจ้ากินนี่สิผ้าห่อออย่างนี้คับแพงกัน,กกน,กกนเจ้าแขง,งแม่จามจงเออ นี่มดเลยเลยค่ะก็ไม่ได้เป็่าองหกนปทหลเาอังขแิดแล้วอาสบชิแล้วแรกะชิแลบังคเลยว่าจ๊ะนยหับก่อนเอเติมให้สององสี่หกหกเลยจ้ะเจ็ดแายพี่เถุงตัวนี่ เอาช็อตยังทงหนึ่งแกเอเติมเลยซิบีกี้เติมแมนป่แมนแม่เอาทงหนึ่งพอดีเป็นสามโดนปะเรียวมนึงเตอนนีเออไ้มันใหญ่ก็ใหญ่มันนึเออพอดีิบสทงเนาะจะเติมทงหนึงเป็นซิบี่เนาะแต่พอดีแม่เอาสามถุงเลยจะถือสามถุงเอาอีกทงหนึ่งจะนะเออเรียวอีกทงนึงโลดๆจะกระด ชิบแรกจะเติมทงหนึ่งได้คนส่ดทีสามแม่เว่ะเป็นชิบชีทงเขื่ออบงทงหนึ่งแงเติมเพลีวแกก็พห้งห่าในแก่แม่นป่ะทึล่ะแม่าทงเออโอเคเอาขอบใจเด้อขอบใจได้ที่เติมไหมเด้อขอบใจจะู้เด้อเออขอบใจแม่เป็นยังอยู่ดีไม่แหงเด้อเจากันไม่ได้ไปเล่นน้ำดนเลยไปเดี๋ยววันนี้เลไพี่น้องไอ้เนาะเรือเรือ เหลือสามถงมิเตอร์ถงแก๊ะเ<า>ขาซื้อไปนี่กะเอาไปให้เขาเข่ากินได้เนี่ยแบบเพ้่พี่น้องเฮื่นี่ละกินนะคนคุณช่อ,องถุงสามถงเ <ผม S 1> ออกลับก็ได้แม่ได้อเดี๋ยวเอาไปเบียกก่อนโดย,โดยโอันนี้นะพี่น้องเานาะก็ล,ะลายถุงนี่พี่น้องเดี๋ยวพี่ลีเอาใจรถก่อนจะไกลจะเค็ดบดพี่น้องเลยเอไปเดี๋ยวเดินท่ากันเนื้อวันนี้โอเคพี่น้องเลยเนาะ มื่อนี้กับสีเดินทางไปเหนือไปน้องเนาะอ่ารถเบลี่นี่ยังยังติดภารกิจอยู่รถเบลี่เพ่ี่น้องเลยมื่อที่สองและเมื่อนี้เนาะที่ว่าเบลี่เอารถแฟนไปพี่น้องรถแฟนก็เจ้มันยังสุดรุ่แลนบปออกตืดๆๆๆๆเลยเออการมื่อนี้เอาสีเดินทางไปหาอันนั้นพี่น้องเลยสีไปหานสาวเอียงว่างเสาได้มื่อนี้ว่าว่าอยากไปบ้านเสาใดพี่น้องเลยเนาะ วันสิไปบ้นานสะลาเนียพอดีเห็นเอื่อยเพิ่นขายเฮ็ดบดก็เลยว่าแวะซื้อซอยฝ้าบิ่งหมอกนะพี่น้องหมอกมันแบบมันเป็นย่ำหนาวเลยพี่น้องย่ำนี้ย่ำหนาวอากาศก็เย็นพี่น้องเลยเนาะอืมย่ำนี้แล้วย่ำเกียยเก่ยวสิฮอดย่ำเกี่ยวเขานะพ้องเนาะปลาคอนเขาหายย่ำนี้บ่ะเออพี่น้องเดินทางไปฮอดพุ่นกันสี่ช่วงอาจจะเป็นช่วงประมาณบ่ายๆปุ๋เลยเนาะ คือ่อหอดพุ่นประมาณบายเป็นดอกเลยอ่ามื่อนี้มาสองคนมากับอ่าตะก้องเป็นดองเลยเบาซารีพิ่นยังมาบัวใหญ่เบาซารีนะครับเปนยังติดภารกิจอยู่เป็นดองเลยเนาะเมียลรออกลูกเลยเมียบาซารีออกลูกเป็นดองเลยเนาะขาเอามันเป็นอย่างรเลนแหลแนบอกเออเป็นดอกเลยพูดและเดียวมืนอนี้กัสีไปเจอกันอยู่เพื่อนซัมหาไม่ลูกก้อนเซวเข่าไปให้เล่า แล้วกามืออื่นอาจจะเป็นภากรกิจของเรื่องทางเอื้อยเอื้อเละซื้อเครื่องให้เอื้อเละมืออื่นไม่น้อยซื้อเครื่องซื้อของอยังให้พีอ่อเละนะเ,เป็นน้องเยมันข้าวสากับเล้าเลยเป็นเจ้าเลกที่ได้เฮ็ดบดในน่องยังมุ่ยไปเมื่อวานนี่กับบมีน้องป้องเน่อว่านกับบมีมีแต่เล้าแลยได้มาเนี้ยวานเหาขายถุงเศร้าพันเป็นบอกเขาป่งเาเอออันนี้ถุงสิบพันอ่าก็เลยว่าเหมาหมดเลย พี่น้องเลยเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บิลลี่ก็ขอลา,อาอตัวไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกูติดตามนะพี่น้องเอลยเนาะเมื่อนีอ้ไปหอดชาเนะี่ยเพราะว่าบิลลี่บัวดารถบิลลี่ไปพี่น้องเอนาะเอารถแฟนไปรถแฟนกับมันแหละแก่นักบูได้แก่เครื่องลายกักยบผด้ใดพี่น,ออน้องเลยเนาะอ่ามีแต่ว่าเดียวเพื่อละอีกมื่อหนึ่งสองมือพี่น้องเนาะรถบิลลี่ไปส่อมไปยังก้อนไม่ได้ขี้อย่างเดียวพี่น้องเอนาะบริเซกมาเลยจะยังแน่ลูกมากยังแนวโอ้ยลายยางยางเยิงยังบริเซกเลยพี่น้องเลยเนาะก็เลยว่าไปจอดไว้ให้ไอเซกให้้พี่นองเย เอาฉัหรับที้ลับตัวไปก่อนเด้บ๊ายบาย